เมื่อลูกถูกล้อเลียนพูดถึงปมด้อยคุณพ่อคุณแม่จะช่วยอย่างไรไม่ให้ลูกสูญเสียความมั่นใจนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เพื่อนๆล้อเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มองเป็นปมด้อยหรือไม่และล้อเลียนเขาด้วยหรือไม่นะคะถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในบ้านด้วยส่วนใหญ่เด็กจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็จะประทับอยู่ในใจเลยว่าอันเนี้ยเป็นปมด้อยของเขานะคะแต่ถ้าคุณพ่อแม่มองว่าเป็นแค่เพียงความแตกต่างของมนุษย์ทั่วไปที่ไม่มีใครเหมือนกันอยู่แล้ว ทางด้านการสูงต่ำดำขาวฐานะทางการเงินหรืออะไรต่างๆนะคะมองเป็นแค่เพียงความแตกต่างคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะถ่ายทอดมุมมองนี้ให้ลูกได้เลยว่าไม่มีใครเหมือนกันอยู่แล้วตัวหนูเป็นแบบนี้เพื่อนก็มีลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีใครชอบอะไรเหมือนกันเพื่อนไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อะไรต่างๆนะคะสามารถที่จะบอกเขาได้เลยแต่ในขณะเดียวกันเราจะไม่ได้เน้นย้ำประเด็นนี้นะคะเราจะเน้นที่ความสวยงามจากภายในจิตใจเขาจริงๆนะคะแทนที่จะ ไปพูดถึงเรื่องความสวยงามภายนอกซึ่งเป็นประเด็นที่เพื่อนๆมักจะล้อนะคะเราก็จะบอกเลยเรื่องความดีนะคะ นิสัยต่างๆที่เขาทำได้ดี การช่วยเหลือพ่อแม่หรืออะไรต่างๆนะคะสิ่งที่เขาทำได้ดีอันนี้เราจะเน้นนะคะและมันเป็นความมั่นใจที่เกิดขึ้นจากภายในจริงๆความมั่นใจที่เกิดจากความสวยงามอันนี้สู้ความมั่นใจที่ ระเบิดจากข้างในตัวเด็กจริงๆอันนี้สู้ไม่ได้นะคะเราก็จะปลูกฝังสิ่งนี้ค่ะ